เออ หนึ่งเอา เฮ็ดหนึ่งเอาดูสะตุยเฮ็ดอะไรคะ
ต้มให้เขาในแล้วเขาก็ไปหนึ่ง
พอบ่สับนี่
แค่อีกต้ม
ต้มให้มันในแล้วหนึ่งเอามันจะงามเนาะ
เออแต่ทำเป็นร้ายหรอกข้าวต้มนะ
เฮ็ดอะไรวะซ้ำนี่ทุกคน ใส่น้ำจนให้มันท่วมเขา แล้วก็เอามาต้ม ให้เขาล้นตลอดห้ามหยุดคันเขาล้นบ่เขาล้นตลอดมันสิติดหม้อเด้
พอคอยเมื่อแป๊บเดียวหนึ่ง เมื่อแล้วเขาก็มาเพราะว่าในเลย
จะไปฟังไหม
จับเลย
จะให้มันตัก
แล้วก็หวดบ่หวดอยู่
หัว
ปาดหลายดิ
อะไร
ติดหม้อ มันตัวมันอยากเละก็เละเนาะ
เขาก็ล้างออกตรงนี้
ไหนเด้อันเดียวกันเลย
ล้างออก
เขาก็
เออ
อ๋อ
มันเป็นจกนะก็ได้
นี่เขานี่นะ
ข้าวกาก
เขาอันนี้
เออเป็นเม็ดงามเลยเนาะ ซิกๆเป็นเอาทางลุมเป็นทางเทิง
เอาน้ำล้างแล้ว
ข้าวกากก็มีข้าวซีเองนะ อยากมีข้าวกาก แครอท
แล้วยังเติมแค่หรอ
จังสิแบบพอดีงาม
ยังก็เลยง่วงกันแล้วนะ
อันนี้มีแต่ข้าวเสียข้าวสวยข้าวเหนียวติดเตา
เนี่ย
ผัดข้าวเจ้าหนึ่งครั้งแรกที่เราสิได้กินข้าวผัดข้าวเจ้าหนึ่งเนาะข้าวเจ้าหนึ่ง ปกติแล้วข้าวเจ้าเขาสิหุงเอาแต่ว่า
จะได้
กราบสบายดีทุกคนมื้อนี้มาแบบใหม่เนาะ
สบายดีทุกคน
พอพี่น้องอยู่สูงเขาก็เลยต้องแงนเบิ่ง <laughs> หยอกหยอก อยากสบายดีอยู่สบายดี
สบายดี สบายดี
จำมีจะถือคอ
สบายดี
สบายดีทุกคนมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดข้าวผัดเนาะแต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดเองเราสิแบบให้สะพรร่วมด้วยเนาะแต่ว่าสะพรออกความคิด
สบายดี
ไอเดียใหม่เนาะทุกคนข้าวผัดเราก็คือสูตรข้าวผัดหนึ่งเนาะไผก็ยังบ่เคยกินเนาะข้าวผัดหนึ่งคือข้าวผัดหยังทุกคนเนาะเดี๋ยว
สุขภาพหนึ่ง เรายังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ไปเบิ่งเนาะว่าเป็นอะไรข้าวผัดหนึ่งยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
แม่นเห็นทีแรกแปลกเอ้าคือเฮ็ดแนวนี้ ที่ว่า
ข้าวผัดหนึ่ง เพราะว่าปกติแล้วเราเคยเห็นแต่ข้าวเหนียวหนึ่ง
ข้าวหุงเอา มีแต่แม่น
แต่ว่าอันนี้ข้าวผัดหนึ่ง
บัดนี้ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าหนึ่งบ่
ก็ว่าข้าวเจ้าแต่ว่าไม่นึ่งแม่น
แม่นสแปนะแม่นกับแม่นเนาะ
แม่นแยก
yes เนาะอ๋อเจโอเคเนาะ
แม่น
<laughs> เนี่ยทุกคนข้าวเหนียวหนึ่งแต่ว่านี่นะข้าวผัดหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งนะคือแบบหนึ่งแล้วกินได้เลยแต่ว่าสะพรบอกว่าเอาไปหนึ่งก่อนแล้วจะเอามาผัดเฮาก็ยังบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือเอามาหนึ่งเนาะทุกคนแล้วก็เป็นหยังคือต้องเอาไปผัดคันหนึ่งก็คือแบบจกกินกับข้าวตำบักหุ่งกับปิ้งไก่หยังก็ว่าไปเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าให้หนึ่งก่อนจั่งเอาไปผัดเนาะมันจั่งแซ่บแล้วว่าเดี๋ยวเบิ่งเคล็ดลับเนาะทุกคนแต่ว่าบ่ลับเนาะเนี่ยเพราะว่าเราเปิดเผยแล้วถ้าเคล็ดลับมันสิอยู่ในความลับเนาะแต่ว่าอันนี้เคล็ดบ่ลับเคล็ดบ่ลับ
ไปเห็นแต่อีแม่นะ ถ้ามันอยู่ในสมอง
เคล็ดบ่ลับเคล็ดไม่ลับ
อิหยังของเจ้า
<laughs> ฝนเช้าตกแล้วทุกคนมันก็ ป่าหลังฝนบรรยากาศมันดีคนก็เลยร่าเริงเนาะก็สิบ้าๆป่วงๆแหน่จักหน่อยเนาะทุกคน
แม่น คนก็สิงามๆแหน่
สีงามๆแหน่
งามคือผู้เบิ่ง
แล้วผู้เบิ่งผู้ชายเด้อซะบ่งามบ่หล่อ
หล่อ ผู้ชายก็หล่อผู้หญิง
ผู้หญิงก็งาม
ไปได้แล้วอย่างนี้
ก็งาม
<laughs> มื้อนี้ขาดน้องขาวเนาะทุกคนจักไปไสเนาะเพิ่นว่าพุ่นไปเที่ยวตลาดกับอันน้องชายเพิ่นไปตลาด
ไปตลาดไปซื้อของ
ไปซื้อของ
แม่นแยะ
เอาไปซื้อของมาสิเอามาใส่ของ
ฮะ
ของอยู่บ่ได้
ของใช้
ของแม่น้ำน้ำเซ
ของมันติดกับชายแดนไทยลาวเอามาบ่ได้
ของใช้ฟังดีๆของใช้
ใจจริงก็อยากให้เขาซื้อมาอยู่เนาะเพราะว่า
บ่ของ
บ่ ค่ะ <laughs> บ่
โอ้ย เอ้เนาะเอ้บ่สิบ่เว้าหลายสิ
เดี๋ยวหยอดกันหยอดกันหยอดกัน อยากให้เขาซื้อมาอยู่ของนะบ่อยากให้ของมันขวางกันระหว่างความรักกับพี่น้องฝั่งลาวกับฝั่งไทยเรานะ
เข้าใจความรู้สึกอยู่
เหี้ย
บ่อยากให้มันขวางกันนะก็แบบอยากให้แบบใกล้ชิดนะติดกันหั้นนะแบบไปมาหาสู่กันง่ายแบบนี้นะ ความรักที่จริงแล้วมันก็บ่มีหยังขวางกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราคิดไปเองเนาะทุกคนเพราะว่ามันกั้นบ่ได้ถ้ากั้นบ่ได้มันคือสิรักกันบ่ได้นะทุกคน
ไปกองที่ใดก็เห็นอันคิดเห็นหาอันหน้าอายทุกที่ว่า
แบบ
บ่
เพิ่นอยากหยอดบ่ทันหมู่ทุกคน <laughs> บ่หยัง
ความรักนะ บ่จำเป็นต้องมีหยังบ่มีหยังขวางกั้นดอกเพราะว่า เจ้าจะอยู่ในใจข้อยตลอดเวลาจั่งซี้อยู่
อย่าย้านกล้องแม่อย่าย้านกล้องแม่
<laughs>
สบายดีดูสบายดีบ่สบายดีงามๆดู
สบายดีทุกคน
งามเลยเนาะหักมันบ่แตกบ่ตุ้ย
มันก็คือเก่าฮะ
อุ้ยทุกคนมันเป็นแบบห่อหนึ่งมาแล้วมันสิเหนียวคือข้าวเหนียวเด้นี่
เอาดูมาให้เอาบ่วงมาให้กินลองเบิ่งดู
กล่องมันคือเบอร์ว่ะ
เอาบ่วงมาให้กิน
จะกินบ่วงนะแปลไว้สด
เอามาขายมันสิแตก
เนี่ยทุกคนข้าวเหนียวมันข้าวมันสิเหนียวเนาะแปลเนาะ
เหนียวบ่
เฮาน่ะมีแต่ลงเว้าว่าข้าวเหนียวเว้าผิดว่าถูกอยู่
เออข้าวอันนี้นึ่งได้เนาะเฮ็ดข้าวเหนียวก็ได้ เยี่ยม
จะคือเขาหู
<laughs> คือเก่าหงอยู่อีกแล้วหน่อยวะแซ่บอยู่ มันหนุ่มเนาะ มันบ่เหนียวเกินบ่แฉะเกิน
บ่ดี
นี่แหละพี่น้องผู้ใดสิเป็นเคยฟังลาวนะ
บ่ดีแท้
ข้าวเจ้ายังสามารถเฮ็ดข้าวเป็ดเป็นข้าวเหนียวได้นะทุกคนเด้หั่นหนึ่งแล้วมันก็สิเป็นสีเหนียวๆเนาะใครอยากเป็นเคยฝั่งลาวก็เบิ่งไว้เนาะทุกคนนี่ๆฝีมือสาวพรดาวก็สิก๊อปปี้จากสาวพรแล้วก็ไปวางไว้ในบ่อนครัวเฮาเนาะทุกคนเทื่อหน้าก็สิเฮ็ดกินเนาะ สาวพรเคยได้สูตรนี้มาใส่พร
นะแม่พาหนู
แม่พาเอาแล้ว <laughs> แม่นความลาวแล้วแม่พาเฮ็ด
แม่บ่นึก ได้สูตรมาจากแม่
มันแซ่บเลยแต่ว่าที่อยากเฮ็ดมื้อนี้คือข้าวผัดนะอีแม่อยากกินอีแม่ให้สาวแปรเฮ็ดหลายมื้อแล้วตอนนี้น่ะมันบ่ายโมงแล้วอีแม่ไปเลี้ยงงัวแล้ว เขาสิให้เบิ่งเยอะ ขอเบิ่งนะกกซีดินนะป้าแอน ขอเบิ่งกกซีดินนะ แท้เบิ่งดู หาเบิ่งดู หลายจักโลนี่นะ
จังได๋ยังบ่ได้จัก
เฮาเลยเห็นใน YouTube นะเฮาเห็นใน Facebook เขาเอาลงนะเฮาว่าต้นขี้กระเดือน ต้นซีดินนะทุกคนภาษาไทยเอิ้นต้นกกตาลเดี่ยว
ตัดเตี้ย
กกตาลเตี้ยบ่ เฮาไปเบิ่งใน Google คือว่าตาลเดี่ยวซะ
เด้
เฮาใส่เฮาเจ้าไป
บ่ทันได้สอบ
ได้หมดแล้วจักโลค่ะไป
จักแล้วได้มื้อละซ้ำนี่แหละมื้อละโลนี่
ในนาเฮาก็ลายปานนี้พุ่นเนาะ
เอ๊ะ
ป้าของเจ้าแห่งงามค่ะมันยาวๆนะมันเป็นอันนี้
ก้นอยู่น้ำหัวนี่
มันเป็นยาหยังบ่เขาคือซื้อ
ซื้อเป็นครีม
ครีม
ไปเอ๊ะเขาผสมใส่ครีมทาหน้าขาวนี่
ดียัง ขาวบ่
อืม
ใส่ผิวก็ได้บ่
อืม
อาซั่นเอาขายเฮาซะไปเฮาสิไปทานหมา
หึ ขายยังไง
<laughs> บ่ต้องเอาไปส่งประเทศอันบ่ต้องเอาไปส่งทางอื่นเนาะเอามาขายให้เฮาเนี่ยเฮาก็อยากงามคือกัน
ถ้าน่ะมันคันไหน
ภาษาไทย มันคันบ่ปะ
เออ เจ้าที่นาแดงหันดอก
คันแล้วนี่ หน้าเฮาบางบ่
เอออีหนึ่งนี่ยังอะนะ
หนึ่งข้าวเจ้า
มึงเจ้า
เออ
ท่านได้กินข้าวสวย
บ่ ถ้าเรากินข้าวสวยแล้วจากหนึ่งข้าวเจ้านะ
อืม
ข้าวสวยเขากินยามประมาณ 7-8 โมงเช้า
อันนี้ก็
บ่แม่นเขาเอิ้นต้นหยังก็ภาษาไทยน่ะตาลเดี่ยวหรือต้นหยังตาลเตี้ยบ่
ตานเตี้ย
เออ
เฮาน่ะกกที่ดิน
เฮาน่ะเอิ้นกกซีดินเนาะทุกคนเป็นราคาเด้
กลัวมันสิดับปีนี้ละ
เขาสิมันสิดับปีนี้เนาะเขาขุดไปขายหลายเนาะ
ห้อยก้นหลายมันก็เบิดตัว
โลละเท่าไหร่วะ
โลนึง11,000กีบ
โลละ11บางบ่อนก็โลละ
บาทก็40
14อยู่ไทย40 บาทเด้อเนาะ ต้นตาลเตี้ยเนาะทุกคน ต้นตาลเตี้ย อยู่ลาวอยู่บ้านเฮานะตอนนี้กำลังโด่งดังแบบเขาไปขุดเละแถวป่านะทุกคนแบบไปขุดหลายนะเราอะมันสิดับบัดนี้แล้วเราอะเนี่ยพี่น้องแบบช่วงโควิดเนาะ แบบพอดีแบบช่วงโควิดที่ว่าชาวบ้านเขาบ่มีรายได้นะพี่น้องเขาก็ไปขุดต้นอันนี้มาขายโอ้กะได้เงินหลายอยู่เดะผู้ใดไปขุดหลายก็ได้หลายเขารับซื้อนะแต่ถามว่าดับบ่อันนี้ก็ มันก็คือสิดับอยู่แล้วทุกคนแต่ก็ชาวบ้านเขาก็บ่มีหยังเฮ็ดนะพี่น้อง อันนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วมันมีคนมารับซื้อแล้วเขาขุดไปขายเนาะถ้าใส่เบ็ดกบเบ็ดกอกเบ็ดปลาหยังขายก็ผู้ใดกบเขียดมันบ่ค่อยหลายปานใดพอได้แต่กิน เขาเอาไปขายมีคนมารับซื้อตลอดเด้อ
พัด
สั่งฝนผ่าห้องนี่เด้
พัดอยู่
อะ
นี่นี่คือสกสาม
ตามดิ
หั่นไว้ไปหั่นเป็นลูกเต๋า
รับนะ หาน้ำมึง
กระโดดกระโดดกระโดด
กินเบิดแล้วก็ตายกินเบิดแล้วอะ สาวพรน่ะเราถ่าสาวแปรหั่นแครอทอยู่เราแนมเบิ่งสาวแปรหลายเทื่อเออแต่สาวพรบ่กล้าเว้าเนาะทุกคน <laughs> หั่นโลดหั่นโลด
หันเลย
พอหน่อย
หันเอาซ้ำหน้าตาเจ้าของ
หั่นโลด โอ้ส่ำหน้าตาสาวแปรก็แครอทมันน้อยโพดเราต้องแปะใส่เต็มหน้าไว้จั่งสิส่ำนี่
เอาความงามความงาม
เออ
ก็มันถ้า
มื้อนั้นน่ะโหบ่พรเฮาเฮ็ดกับอันข้าวสาวแปรเป็นจั่งใดอย่าคือข้าวต้มมาเฮ็ดผัดข้าวผัด
ไปเบิ่งใหม่เลิกกันเนี่ย
ไปเบิ่งในคลิปใหม่โลดเละ เละเป็นตาอยากหัว
ใครจะยังมีกุ้ง
อันนั้นบ่ได้พึ่งให้มันเย็นบ่ตุ้ยเขาว่าคันพึ่งให้มันเย็นก่อนก็ได้
เดี๋ยวเต้
สาวขาวมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดีทุกคน
นี่เอาเห็นเราสั่งพัด
ไผแชตบอกไอ้ก็ สวัสดีค่ะ
มันก็ต้องระดับเซียน
ยังนะหนึ่งเขา
แม่เฮ็ดเป็นค่ะแม่เฮ็ดข้าวผัดเป็นอยู่แม่
เอาแบบ
โหเหลื่อม
เอาจะถ่ายหมากอันนี้
เหลื่อมบักแห้งๆหนึ่งก็ผ่าค่ะเหลื่อมบักแห้งหนึ่งก็ห้องค่อยๆนี่กินแม่หมากอันนี้นะ
สมแห้งอันนี้
กินแม่ขาวหมากอัน
มันตะลิงปิงเออประมาณนะหมักยังว่าลิง
มายังเดามึงดู เดามึงดูไปเดาดู
หมัก
มายัง
หมักยังว่าหมักม่วงหมักม่วงบอกว่า
หมากม่วง
หมักยังวะ
อ๋อหมากม่วงบ้านเจ้าขาว
ประมาณนะหมักยังวะเขาเอิ่นนะ
มันสตรอเบอรี่
เออหมักสตรอเบอรี่อีหลอยหน่อยวะมายังขาวเดาดู
จักมันลืมเหรอ หมักเมา
เอาแล้วอย่าว่าบอกแม่อีร้อยนะแต่ละเทื่อ
จากไปแล้วเนาะคือลอก เขาจะมีเออจากจะมีเขาจะข้างแถวตาของกาเดี๋ยวก็
สุดหล่อได้หน่อยเล่นเด้ สุดหล่อได้หน่อยเล่น
มืดอีกไหม มืดกระช่างมัน จังบ่ตากคนเพิ่นสิอยากตากคน
เอาบ่มีหัวเขา
เฮาบ่มีหม้อหุงข้าวเฮาก็เลยนึ่งเอา
โอ้ยเป็นเพื่อนโทรศัพท์
สาวพรบอกว่า ถ้ามีหม้อหุงข้าวนะปรับเอาในหม้อหุงข้าวนะก็ได้
อะไรจะไป
เออที่จริงแล้วก็บ่ต้องนึ่งเอาดอกทุกคน หุงเอาในหม้อหุงข้าวแหละ บ่ต้องใส่น้ำหลายปานใดเนาะพอดีแข็งๆก็พอดีเลย
ใส่ประมาณ2 มื้อนึง
เพราะว่าสาวพรตักออกมาแล้วเฮานึกเห็นข้าวที่ว่าเฮาอยู่ตามร้านอาหารเขาหุงเอาส่ำนี้ละ
เสียบคุณละหน่อยนะเสียบคุณละหน่อยคุณละหน่อยก่อน
มันงามเอาไว้ส่ำนี้ก็ได้บ่ พอละอย่ามันหล่นหม้อ
ไปไหน ไปอย่างไปทำ
งามเลย ยังอยากกินอยู่
อะไร
สูตรซอเม่ได้ลงกระทะแล้วเนาะทุกคน
พัดเธอละลายแล้วพัดเธอละหน่อย
แต่ว่า
หลายแล้วนะ เราเจียวกระเทียมก่อน ใส่ไข่ลงไปทุกคน สูตรซอเม่นะ ตอนแรกสาวพรเป็นคนหนึ่งเนาะตอนนี้บัดซอเม่เป็นคนผัดบ่เป็นหยังดอกซอยกันเฮ็ดเนาะเพราะว่ากินนำกัน
อยากแซ่บ
ใส่
เออ
ซอยกัน
ละลายใส่ทางมันบอก
แล้วแต่น้อง
ใส่ละลายหรอไหม
สแปรว่าใส่หลายๆแล้วใส่ทั้งเปลือกมันก็ได้เม่สแปรบอกให้ใส่หลายๆลงไปแล้วเนาะทุกคน3หน่วยลงไปแล้วเนาะ4หน่วย ข้าวผัดจักเท่าไหร่วะ อ่าพอแล้วบ่
เพราะตอนนั้นบดความหวังแล้วไม่มีใครเห็นขาแล้ว
เออโอ้หลาย
มีขาได้ถูกเต็มเพื่อนแต่บ่เห็นขา
งานบ่ได้ถือกันในสาวพรกับสาวขาวทุกคนย่านเขาตีกันอยู่เฮาพยายามสิบ่หันกล้องไป
มันบลายไปได้ครับ
อิหยัง
เปิดห้วยประตูเปิดหางห้วย
เบิ่งดู
จะไม่หุ้งเขายังตอนนั้นว่าจะฟอนหง
บ่ให้เบิ่งเขาดูบ่ได้ยินกันเนาะ <laughs> บ่ได้ยินดีนะฝนมันตก
อ๋อ
แซ่บแต่ข้าวนี่มันหอม น่าสิเป็นข้าวหอมมะลิเนาะ
เอาไม่ดีให้แซ่บ
หอมอร่อย
ยังบ่ทันชิม
บ่แม่นหอมๆทุกคนข้าวน่าสิเป็นข้าวหอมมะลิแล้วมีข้าวหยังสิบ่เป็นข้าวหอมมะลิในบ้านเรามีแต่ข้าวหอมมะลิเบิดเนาะ แล้วยังว่านะ หัวอยู่เป็นแต่หัวอยู่ เนี่ยทุกคนเป็นเอื้อยเฮาก็แบบมีน้องๆมาเฮ็ดให้กินเฮาก็ดีใจนำคนแล้วก็มีความสุขญ้อนเนาะบางทีเฮาบ่ได้กินก็ซ้ำแบบ อิ่มแล้ว
ด่าปากบ่เลย
ซิมแหละเอาคือซิมไว้
เอาแครอทเนี่ย
เห็น ชิมก่อนแล้วนะ
บ่เอื้อยบ่ทันได้อยากกิน
โอ้แครอท
ใส่อีกนะแม่ยันบ่อิ่มเด้
โอ้ยพัดช่องเสือเอามันหล่นเนาะ
มันจะมากองเสือ
แครอท เออใส่เลยใส่งาม ใส่ลงไป
ไอ้มีในใส่เออ
แครอทก็ยังใส่ก่อนเนาะ
ได้
แซ่บ แซ่บทุกคนแบบจะคือข้าวผัดอยู่ร้านอาหารเลยเป็นเชฟได้เลยได้นี่นะ
ปรุงเลยนะ
แล้วไปโซดูโซดู บ่เบิ่งทั้งคนเบิ่งทั้งเขาดิ
เด็ก
แต่ว่า น้ำมันอยากหลายหน่อยหนึ่ง เฮาหมักแบบแห้งๆ
น้ำมันลายบ่ ไฟยังว่าขึ้นเลย แค่มันดานนี่มันจะห่อนอยู่หรอ
แต่ว่า ร้านบ่ค่อยมักปานใดทุกคนข้าวผัดเมนูที่ว่าบ่ค่อยมักปานใดถ้าให้มักคือแบบเป็นต้มยำหรือว่ายำ
เออต้มยำนั่นแซ่บ
ยำแล้วก็แบบลวกจิ้มหรือว่ากุ้งแช่น้ำปลาแบบนี้นะ
โอ้ยตามเลยมี
เลยบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าพวกข้าวผัดนี่แบบมันสิแบบปรุงด้วยน้ำมันน้ำมันจังซี่แหละกินได้อยู่แต่ว่าบ่ค่อยมักแต่ว่าอีแม่เลามัก
เอาน้ำมาใส่ไหม
สแปก็มัก
เอาน้ำใส่เอาน้ำ
เป็นพิษ มันก็แซ่บอยู่นะกว่า
บ่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ
บ่ใส่น้ำตาลก็แซ่บเนาะใส่แค่รสดีซื่อไผสิกินน้ำอร่อย
จ้ะ
เด้จำเห็ดเลี้ยงหมู
<laughs>
เอาแล้ว ไปสิพัดอีกวันนี้
สะพอดบัดนี้
สาวพรวันนี้สองกระทะไปหมอหนึ่งแล้วก็กดอันนี้สูตรสาวพร
เด็ดปะ
เอ้ยพอแล้วน้ำมันไหล
ใส่น้ำมัน
แปรบอกเป็น
ไอ้แปรประเทศได้แปรเห็ดละลาบ
เป็นยัง
พากันจะขูดไข่จะตายกันอันนี้
เละๆอยู่บ่
มา
แต่ก่อนสาวพรหิวเขาไปจัก
เขามันอันเขามันอ่อนนะมันสิพัดแล้วมันเขานี่มันก็อ่อนแล้วมันก็สิเละบัดนี้มันเขามันแข็งน่ะมันเอาพัดแล้วมันก็พอดีนิ้ว
เป็นผงเนาะ อันนั้นบริเหตุยังนะทุกคนสาวแปรนะแกะตาปลา
ว่ากระเทียมแกะสลัก
ใครที่จะ
ก็เดี๋ยว
แกะสลักแกะสลักจะเห็นแกหัวใจ
ส่งหัวใจให้คุณบ้า
สบายค่ะสุด
เดือดละ ยัง
น่าจะในการหลบขุมเตาแล้วนะ
บ่หลบ
ที่สองสาวพรสูตรสาวพรยังเป็นสาวเมฆคือเก่าก็เลยบ่อยากถ่ายไปนะทุกคนจักสูตรผู้ใดเลยนะ
สู่ร่วมใจกัน
ทำคือ
ตีนเอาลงไงเด้อเขาเอาขึ้นสูงเลยแล้วตีนตกแกบอกกระถาบ่เอาตีนเด้ ไข่นะเป็นตะแพงอย่างนี้3หน่วย4 หน่วยบ่
มีแต่
เป็นอีหยังสูง
เออ <laughs> บ่ขี่รถจักรเมื่อตากคนแล้วก็มากะเดียวสิกินข้าวผัด
เอาลง
เอายังลงหมดแล้วเขาบ่ ตัวอย่าเคลื่อนพัดอันนั้นเด้ เมพัดเป็นอยู่เส้นใหญ่เส้นใหญ่พัดซีอิ๊วเด้
เออเป็นอยู่
เคยพัดอยู่
เคยเอาเห็ดเป็น
มันบ่มีเส้นใหญ่
มีแต่ใจ
ลงบนหล่นเชียว
มี
เอาลงเบิดเหรอตัว
ตลาด ตลาด
ตลาดบ่มีนะไปหามาเลยเทียง
มือ
รถก็มันเป็นตะกล่องกันนะ
ที่มือมันเห็นนะ
มื้อนี้นะเขาเปิดร้านเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าแม่ครัวทั้งหลายแหล่นี่บ่ได้จ้างมาเนาะทุกคนแบบสมัครใจมาคือเจ้าเม่แล้วความแห้งเกือบก็บ่ได้ใส่เนาะใส่เกือบแน่
เกิดเขาอยู่ใช่ปะ
เออบ่ไปใส่ก็ยังให้มันนั่งอยู่นี่แหละนั่งนี่แหละ
อ้าว
โอ้สาวพรเอาใจพัด
สบายดีทุกคนทางหลังกล่องเฮาน่ะปลื้มใจแห้งน้องสาวพามาเฮ็ดกินน่ะจนลืมเอาเกิบ
แล้วยังว่า
เอ้ย
แล่นมาอีกทีแค่ยังใส่หมวกเสือมา
ที่แท้ละพามากินยันบ่ทัน
ถ้ามันจะเห็น
เจ้าแป้นของพี่ว่าอย่างไรแล้วทุกคนจุ่มคนนะดอกลาเวนเดอร์
ใช่แหละมันจะใส่จานเราไปใส่
ไปแล้ว
ได้ไหม
บ่แม่นมันจะใส่จานไหนก็มา
มาหลายคนเหรอเจ้าแป้หาย ตรงนี้ ยืนให้กำลังใจเลยนี่นะ ตอนเจ้าเมพัดต่อทุกคนสองคนยืนเบิ่ง
ไอ้มี่
วัดเจ้าพรพัด
เอ้ยนะเนี่ยนะเอามาเบิ่งดูไอ้มี่เอามาเบิ่งดูมันจานนะ
ได้มี สี่ห้าหกเจ็ด
มาเบิ่งดูเจ้า คนมีใจ คนมีใจ
เรื่องไหนก็
คนมีใจ
งามนะ
คนมีใจ
คนมีใจ
อย่างเดียว
แสดงว่าพวกนี้ตายไปแล้วบ่มีใจ
งามบ่งามบ่
ให้คนตุย
ตามผู้เบิ่งว่างามบ่
เอาบอกคอมเมนต์แล้วว่างามเนาะบริเหตุเนาะนี่ครับทีแรกคอมเมนต์ย่องเจ้าเมไปแล้ว
บ่เฮาบ่ได้พัดแต่ว่าเฮาแต่งหน้า
ซิมแล้วบ่
ตัวนี้แซ่บได้ไหม
สาวพร
บ่ระหว่างคนกับอันนี้อันได้งามกันเดี๋ยว
แซ่บบ่ เจ้าแปรบ่ได้ยินกล่องเอ้ยฝนตกเนี่ยทุกคนบ่ค่อยได้ยินเสียงเขาบอกกัน
เอาซิมมันเบิ่งแซ่บได้
เอาลงให้มันแล้วก่อน
บรรยากาศบ่คนมากินน้ำลายหลาย เดี๋ยวเฮาเฮ็ดเลี้ยงทีมงานนะพี่น้อง
ตอนเฮาอุบาทขนาด
พุ่นละยามนี้สาวขาวใหญ่มา
จะบ่มีการใส่ถุงมือเนาะเฮ็ดกินเอง
น้ำมาขอน้องนก
ยังอ่อนแล้วมันแล้ว
แต่ต้นหอมมัน
ฮะ มันเป็นก่อน
ใช่กับต้นหอมน่ะบ่ได้ใส่
แต่เริ่มบ่ไหนต้นหอมแต่บ่ตึ
มาก็ได้
จักหน่อยก็ได้ก็ว่า
เขาเอิ้นว่าส่วนปลาสมปลา
ส่วนผสมบ่
เออกับปลาไว้หันแล้ว
ส่วนปลาสม
ผสมบ่
เออ ส่วนปลาสม
เอาหอมใส่
เอาใส่บ่ เอาเขาบอกให้เอาหอมใส่เลย
มันมีหอม
เอาทุกคนหอมมาเนี่ย หอมคือหอมสะพอนเลย
คน อ๋อคนหอม
หอมแน่
หอมสะพอนหอมแน่เบิดหอมแน่
หอมแน่หอมแน่
แบบจะไม่พักบอกหอมไหม
ก็หอมเนี่ยเอาใส่หอมผักซี่บ่ใส่ได้บ่ บ่คลำบ่ บ่อย่ามันซี่หมอขาด
อย่าได้ไปซี่หัวใจอ้ายนั่นแหละ
เฮ้ย เพิ่นยอดเป็นเขาอีกได้มันเงียบได้เพิ่นอยากเคยแบบมึงบ่ได้กูสิได้ยอดตอนที่กูบอกเป็นได้มันบ่ปากเด้มันอยากยอด
ก็หาโอกาสคือกันเนาะ
ของเซาพรผัดลายเนาะทุกคน ของเซาเมไข่ลายของเซาพร ของเซา
สี่หน่วย
สีหน่วยนั่นไม่เนาะ อันนี้มันแบบซ้ำก็เลยแบบบ่อยากเลี้ยงมาได้เดี๋ยวซิมก่อนผ่านบอกกันบอก
สามหน่วย เอาไปบดใส่กันนะตุ้ยตัวนี้มันจากหวานมันจากหวานแห้งตัวนั้นมันบ่มีแนวหวาน
เอาจิ้มน้ำนะ
ถ้าจะเอาน้ำตาลลงน้ำตาลก็อย่ามันเป็นอัน
ตัวนี้แบบรสชาติแบบกลมกล่อมของเซาเมเราลืมใส่น้ำตาลหรอวะ
กะโหลกกะโหลก
อืมหวานหน่อยหนึ่ง
นี่ยังหายเกลียดเอื่อยวันน้อยหนึ่งแต่ว่ามันสิบมันตัวนี้ทุกคนก็ได้
แห้ง บ่มีความหัก
อืมตัวนี้ประมาณนะ
แต่ว่าตัวนั้นแบบตัวนี้นะแซ่บอยู่
มันต้องเหลือ
บอกไรกับเขาจะบ่เห็นไอ้กินได้ ห้องหน้าตาของเจ้าเม่น่ะเข้มข้นเลยเพราะว่าไข่มันลายแต่ว่าของเจ้าพรนี่แบบหน้าตาบ่เข้มข้นเนาะทุกคนแต่ว่ากลมกล่อม ของเจ้าเม่เนี่ยนะนัวของเจ้าพรน่ะหวานเอาง่ายๆคือพอคนใส่น้ำตาล ผ่านเบิดซองนะทุกคน อยู่ไทยนะมีข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูแต่ว่าอยู่ลาวเขามีแต่ข้าวผัดไข่เนาะ
ปลาหมึกก็มี
ปลาหมึกก็มีเนาะอ่ะทอกสองเลยติยังบ่ตับไม่มียังแต่
เจ้าเฮ็ดได้บัด
เทลเทรวมกันบ่ หรือว่าแบ่งไว้ให้แม่ก็ได้
สูตรอันนี้ไพ่สูตรอันนี้นะ
เออเราเขาบอกให้เทครึ่งหนึ่งก็ได้เทครึ่งหนึ่งเทครึ่งหนึ่ง
เขาอยากมากิน
จะคือเห็ดให้หมูกินค่ะ มันหลายฮะ
คือเห็ด
อ่ะพอละ
นี่ยังวะ บายอันนี้แล้วยังบะล่างอะไรยังเหม็นคือเก่า
กินเบิดอยู่เกาะ
เนื้อไปดูหน่อย
เบิด คนหลายมันเบิดอยู่แล้วมันแบบว่าข้าวผัดมันกินได้หลายเลย
มันกินได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่าเฮาน่ะข้าวผัดมันกินได้แบบบ่หลายปานใด
เบิ่งเขาสิซิมคำแรก
เดือนแม่นบ่
ว้าทุกคนได้บ่เฮาบ่เฮาหนาตอนพัดนะคะก็บ่ปานใดเนาะทุกคนแต่ว่ากินเห็นเขาตอนเขากินแล้วเฮามีกำลังใจพัดตอนที่จริงเฮาก็บ่ได้พัดดอกสาวพรกับสาวเมพัด แบบนี้แหละอยากให้เขาได้กินแบบนี้แล้วเฮาก็มีความสุขนะทุกคนเฮาน่ะบ่กินก็ได้
อืมเสียแล้วเออ
แซ่บบ่แอ๊กแซ่บบ่หันหน้ามาเนี่ย อันนี้บ่แม่นผู้บ่าวคนลูกป้าย้ำอีกนะทุกคน
Very good
ลูกดู
ลูกป้า
บ่อยก็บอกตัวแอปบอกดูไป
มาดู ลูกใครก่อนลูกป้า
ลูกป้า
ลูกป้าใหญ่
ลูกปลาสู้เนี่ย
ลูกไปสู้กับลูกลูกมาอยู่นี่
ว่า เอาแล้วพอ พี่น้อง FC นะก็เมนว่าสลัดบ่โสดแล้วผู้บ่าวไปรับกับแม่เนาะพี่น้องผู้บ่าวอันนี้ละโสดได้แต่ว่า
กูบ้ายัง ไม่ได้แฟน
มาเป็นผู้สาว
ยังว่า ก็จิบ่สุขก็จิบ่มีแฟนน่ะถ่ายผู้สาวมาจีบเอา
บ่คันบ่เชื่อว่าเป็นอ้ายเป็นน้องคนแท้เอามือตบหัวเบิ่งบ่ได้หายกัน
บอกเบิ่งแอคขอตบอะไรแล้วตบ
เฮ้ยมันยังทำคนตาย
นี่เดี๋ยวให้
เอา
เป็นน้ำตาลน้ำตาลเหนือโฟกวะ
แม่ทุกคน ขาดผู้หนึ่งนะบอกก้อนหน่อยเนาะแต่ว่าบอกก้อนหน่อยบ่ได้มากินน้ำ
นั่งก็
พี่น้อง FC จะว่าคือบ่เอิ้นบอกก้อนมาพ้นตกทุกคนบ่มีใครไปเอิ้นซ้ำแบ่ง
เอ็มเนี่ยนั่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ให้ซะแปลว่าปกติกับแบบ
เดี๋ยวทีเอฟอยู่โต
แนวกินนะถ้ามันหลายก็แบ่งไปให้กันอยู่แล้ว
กินแล้วแต่เบิ่งกันแล้วสิเฮียอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่ต้องกินข้าวแลงก็ได้มื้อนี้นะที่จริงแล้วน่ะสิมีแบบ
เอาเอา
อัน หมูทอดหรือว่าหยังหลายๆอย่างแบบประกอบกันต้มยำซะบ่เนาะแต่ว่าเฮาบ่มีเนาะทุกคนก็กินซ้ำที่มีเนาะซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดๆแล้วความแซ่บ
บัว ต้มยำ ความแสบคือเขา
กู
คือเบิ่ง
สามัคคีกัน
ว่ามาเป็น
บ่ได้กินจักเดือนแล้วนี่นะ3เดือนแล้วแม่นบ่แม่เฮาแม่นบ่คะเฮาผัดมื้อนั้นน่ะฮอดแล้ว3เดือน
ก่อนเลย
นะไปกินข้าว3 เดือน
สร้างเหล่าฮะ
มันจะได้กกใหม่กับกก
เอาบ่วง
เอาผู้ใดเป็นเมียผู้ใดเนี่ยเดี๋ยวพาไปทางป่าอยู่ทุกมือไม่เห็น
ใหม่
มาเด้อทุกคน
รักเนาะ
ทุกคน เอาบ่ฮู้ว่ารสชาติเป็นอะไรแต่หูคือแบบเบิดแล้วนะทุกคนตอนนี้นะ
กระตกใช่ประมูลนั่น
เหลือหน่อยเนาะ
ถ้ามีลายดอกใหม่ก็คือสิร้อน
เอ้ยมีเคล็ดลับเนาะหนึ่งครับแบบว่าพายอย่างบ่ทันนะนี่ตักใส่ถุงเสือไม่มีถุงเสืออยู่ตักใส่ขอดเสือก็ได้ไอ้ตักใส่
นี่ ที่หน่วย
เมื่ออะไรดิ
ขอดเสือน่ะ แลนไปแล้วกันฮุบ
เมื่ออะไรลืมอันลืมเอาออก
โอ้ยมีบละ
บ่ยาก
นี่
นี่
ว่าไปนั่งกินตากคนเดียวอีกทาง
ดิ
ไปเลยดู พันเจ้านี่ก็เอาไปน้ำ
ขนาดพัดยังฮุบกลัวกับมานั่งตากคนนะตอนแรกนะหวาน ป้า กูไม่ได้กินน้ำลายกูแตก ไหลโยกโยก
ใครยังชุนเองน่ะล่างล่างเด้อ
คือ
ทั้งล่างทั้งเมียน
นี่มันกินอาจารย์
ใครยังชุนน่ะล่าง
บ่ได้อิ่มน้ำ
ล่างเขาบ่อยากชุน
ได้ยาก่อนได้เปรียบ
พอแพ้แล้วไปอิ่มล้างเมียนชาวบ้านก็จะแฟนไปผมเป็น
บอ กูกินอาจารย์
กินอาจารย์กับมันอยู่นั่นนี่เด้
บอกูกินอาจารย์กูกินถึงกระโตก
เอาปกติ
แม่ไปใส่
บ่มีชนแก้ว
เมื่อนานเราไปกินอิ่มล้างมาเมียน เจ้า
บอกูกินแต่จานกูหูเลย
เขาน่ะเขาเต็มปากบ่ย้ำทุกคนท้ายถิ่มบ่จ้ะ เออเลย บอกว่าเขายี่ในปากนั้นหมายถึงว่ายังมาละอิ่มเด้ยังกินอยู่
เออคือหกใช่ปะ
ยังก็กินยังก็ไข่กินอยู่
เฮ้ยแม่จิเมียนแล้วแม่บางหนาก็โหแม่
แม่ไอ้อิ่มมันล้างเมียนแม่
บ่เป็นยังไม่เอาแม่เกรงใจแม่บ่เป็นยังบ่เป็นยัง เกรงใจบ่เกรงใจ
เบิดเนาะคน เอาไปไหวใจบ่มันลายปะเนี่ย
กินเขาเด้อ กินเขาเด้อ สาว
ผู้สาวอะไรดิเอื้อยสิโสดไปตลอดชีวิตแล้วน้องงามกว่า
ไม่เห็น ตอนนั้นก็งามดูไปตัดผมหน้ามาเดี๋ยวคืออีหยัง
น้องมันต้องงามก็เอื่อยตลอด สมัยนี้มันทันสมัย
ทำไมวะ
น้องงามก็เอื่อยตลอด
อาจารย์มาให้ดูอาจารย์มาล้างอีก
แน่นี่
มาไปเขาโอ้ยเก่งเลยทุกคน
โอ้ยกำลังมาละ
ปาที่อย่าไปงมไว้เด้อค่ะเด้ออย่าแซ่เด้อล่างเด้อพี่น้อง คลิปนี้ถึงว่าเฮาสิบ่กินอิ่มนะแต่เฮาประทับใจเนาะพี่น้องแบบมันมีความสุขนะอยู่กันหลายคนเลยก็กินแบบหลายๆคนแบบนี้เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเนาะทุกคนแบบมันมีความสุขไปพร้อมนะแบบกินแล้วก็หยอกกันไปนำเนาะบรรยากาศแบบนี้หายากแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศเป็นใจอีหลีฝนตกตกแล้วก็รินรินรินตลอดแบบรินแบบ มันไปไสก็แบบว่าเฮ็ดให้เฮาเปียกนะพี่น้องกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วเนาะบ๊ายบาย